มึงยุ่งอะไรกับแฟนกู
นี่มึงพูดเรื่องบ้าอะไรเนี่ย เมาก็ไม่นอนดิวะ
มึงคิดว่ามึงเป็นเดือนมหาลัยอะ แล้วจะยุ่งกับแฟนชาวบ้านเขาไปทั่วก็ได้เหรอวะ
กูกับแป้งไม่ได้เป็นอะไรกัน แล้วอีกอย่างเนี่ย มึงก็เลิกกับแป้งมาแล้วไม่ใช่เหรอวะ
มึงพูดอะไร แป้งนัดกูกินข้าวอยู่เลย
แล้วเขาจะนั่งไปทำไมวะวันนี้ ฮะ
ไอ้นี่มันชื่อกล้อง เป็นรองเดือนมหาลัยที่กำลังเข้าใจผิด ว่าผมกำลังจะไปแย่งแฟนมัน
แป้งขอร้องอะ
จริงอยู่ครับ ว่าแป้งคือดาวมหาลัย แถมยังเคยตามจีบผม แต่สำหรับผม ผมไม่เคยยุ่งกับแป้งเลย กลับกัน มันดันมีคนมายุ่งกับผม ไม่ยอมเลิกสักที
มึงทำให้แป้งเลิกกับกู
นี่มึงจะให้กูบอกมึงอีกกี่รอบเนี่ย ว่ากูไม่เกี่ยว
มึงจะไปไหน มึงต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
มึงพูดเรื่องบ้าเลยเนี่ย มึงจะให้กูรับผิดชอบยังไง เหล้ากูก็เลี้ยงมึงแล้ว ซ้อมกีตาร์กูก็พามึงไป แล้วหนังกูก็ต้องเลี้ยงมึง ทำขนาดเนี้ย จะให้กูเป็นแฟนมึงแทนแป้งเลยหรือไง มึงถึงจะจบ
เออ ถ้ามึงทำให้กูได้อะ กูก็โอเค
ผมไม่รู้ว่าผมพูดอะไรพล่อยๆออกไป ถ้าบอกว่าทั้งหมดนี้มันคือการหลงผิดก็อาจจะใช่ แต่กับบริบทที่กำลังเกิดขึ้นกับผมตอนนี้ ผมกำลังหลงเดือนแล้วล่ะสิครับ ใช่ครับ ผมไม่รู้มาก่อนว่าการจูบมันสามารถทำให้ความรู้สึกดีได้ขนาดนี้
มึงเป็นไร
พาว เฮ้ย ไอ้กล้อง ที่ปากมึง เฮ้ย กูขอโทษสงสัยเมื่อกี้กูทำแรงไปหน่อย
ไอ้แพทมาดูในตรงนี้เนี่ย
กูขอดูหน่อย
ไม่เอา
วันนี้กูขอดูหน่อย
อายคนอื่นเขา
มันเป็นแผลเนี่ย
ไปดูที่อื่น
โทษนะครับพี่
มันเป็นแผล
ใช่พี่ก้องสถาปัตย์หรือเปล่าครับ
เอ้ามาแล้วเหรอ
ใครอะกล้อง
น้องที่โรงเรียนอ่ะให้มาช่วยติวสอบเข้าสถาปัตย์ชื่อมังกร